โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้ โดนแล้ว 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 เมื่อเช้ามาไม่มีผลงานนะครับ โอ้ ไหลยาวครับ ไหลยาว เบ็ด เดี๋ยวเบ็ดง้างครับ
2 hours later.
นี่ครับผลงานครับ หลังจากตัวแรกที่เราให้ลุงไปนะครับ มันติดนะครับ ตัวที่สองยังไม่ทันกดถ่ายเลยนะครับ เพราะว่ากดปิดไว้ ลงไปเอาปลานะครับ ตัวที่สองตีปุ๊บ สุดยอด ไซส์บอสเลยนะครับ วันนี้ ไซส์บอสไปสองแล้วนะครับ ให้ลุงบ้านข้างๆนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าลุงเขาลงไปช่วยช้อนตัวแรกนะครับ ยังไงคลิปวันนี้อาจจะไม่ได้ประติดประต่อนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ย รอ